สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมีของมาส่ง คลิปนี้นะครับผมจะมารีวิว Iron Man Mark 7 จากค่าย ZD Toys หรือ ZD Toys นั่นเองครับ ก่อนอื่นดูจาก packaging ของเขาก่อนเลยนะครับ packaging ของเขานะครับจะดีไซน์ แบบเหมือนกับ Mark 4 Mark 5 และก็ Mark 6 เห็นไหม ดีไซน์เขาจะเหมือนกันหมดเลย แต่ยกเว้น Mark ตัวแรกๆก็คือ Mark 2 และ Mark 3 ส่วนตัวก็คือผมชอบทั้งสองแบบนะ แต่แค่รู้สึกว่า กล่องมันลายเดียวกัน แต่ทำไมดูเหมือนซีรีส์คนละซีรีส์กันเลย ของอื่นช่างมัน เรามาดูตัวไคลแม็กซ์ของงานนี้ดีกว่า คือ Iron Man Mark 7 ตัวนี้นะครับ เริ่มจาก packaging นะครับ หน้ากล่องเขาจะเขียนว่า Avenger รู้สึกว่า Iron Man Mark 7 นี้จะออกมาในหนัง The Avenger ภาคแรกนะครับ ด้านหน้ามีเท่านี้ แล้วก็ด้านข้างนะครับ จะเขียนว่า Mark 7 ส่วนด้านหลังก็ จะบอกว่าสามารถโพสต์แบบใดได้บ้างนะครับ โชว์ Product เลย ด้านข้าง Marvel Studio Avenger แล้วก็จะมี สติกเกอร์ลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์ พอเวลาเราเปิดออกมานะครับ เหมือนกับทุก Mark เลย คือจะมีรูปแผ่นรอง ที่เป็น Iron Man แล้วเปิดหน้าอกอยู่แบบนี้นะครับ mechanic เหมือนเดิม ติดแม่เหล็ก กลิ่นพลาสติกออกมาเลย <laughs> มาแผ่นตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการตั้ง stand ว่าตั้งได้อย่างไงได้บ้าง และออกมาก็จะเป็นตัว Iron Man นะครับ กับ Part Effect ต่างๆ เดี๋ยวผมออกมาให้ดูไปดูกันเลย และนี่ก็คือของทั้งหมดนะครับที่เขาให้มานะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเอกกันนะครับ ผมอยากจะให้ดู part ต่างๆ มือของเขานะครับจะมีมาให้ทั้งหมด 4 คู่รวมที่ตัวด้วยนะครับ มาดูจากที่มือก่อน มือคู่แรกที่ผมจะให้ดูก็คือเป็นมือ แบข้างลำตัวนะครับ จะไม่ได้เป็นมือที่ปล่อยพลัง เพราะว่ามันจะมีโล่ มีเกาะไม่ใช่โล่สิ มีเกาะตรงนี้มากันเอาไว้ทำให้ไม่สามารถจะแบมือได้ ส่วนรายละเอียด detail นะครับ ก็ใช้ได้ตามท้องเรื่องปกติเลย ส่วนอีกมือนึงนะครับ มือที่ 2 กับมือที่ 3 จะเหมือนกันนะครับ จะเป็นมือสำหรับการปล่อยพลังเหมือนกันเลย แต่ว่าแตกต่างกันเรื่องเดียวก็คือ มีช่องสำหรับเสียบ part effect กับไม่มีช่องเสียบ part effect นะครับ จะเป็นการแต้มสีมาอย่างนี้เลย กับอีกอันหนึ่งเสียบ part effect เสียบยังไงเดี๋ยวผมเสียบให้ดูอ๋อแล้วก็ part effect แบบนี้นะครับ เขาให้มาทั้งหมด 4 อันสำหรับติดที่มือได้แบบนี้นะครับ สามารถติดที่มือได้และสามารถไปติดที่ตัวใต้เท้าได้ด้วยสำหรับทำท่าบินปล่อยพลังหรือนั่นแหละท่าบินกับปล่อยพลังนั่นแหละเนาะส่วนต่อมาก็คือฐานของเขานะครับ จะเป็นพลาสติกใสธรรมดาสกรีนคำว่า Marvel Studio Avenger Mark 7 นะครับ วิธีการตั้งนะครับก็คือเอาเดือยอันเล็กนี้ก่อนมาเสียบใส่ลงไป พอเสียบไปปุ๊บ ใช้แท่งยาวๆนี้นะครับ เสียบต่อ พอเสียบแล้วมันจะมีเหลืออีก 2 อัน 2 อันนี้ อันนี้เอาไว้รองเป้าของโมเดลเวลาทำท่าโมเดลบินอยู่กลางอากาศหรือลอยอยู่บนกลางอากาศ อันนี้จะเป็นตัวที่เอาไว้รองเป้าของโมเดลได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวคีบที่ข้างลำตัวได้เลย สามารถกางออกได้อย่างนี้ วิธีใช้ก็คือถอดตัวนี้ออกมาได้เลย ดึงตรงๆปุ๊บ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็มาเสียบแทน ประมาณนี้ดึงออกทั้งสองอันนะครับ นี่ผมแค่ยกตัวอย่างให้ดู เรามาดูที่ detail รายละเอียดตัวโมเดลกันดีกว่านะครับ นี่ก็คือ detail รายละเอียดนะครับ ของตัว Iron Man Mark 7 ตัวนี้นะครับ detail โดยรวมเป็นไง สีสันคงสวยเหมือนเดิมนะครับ ค่ายนี้ทำสีสันออกมาได้สวยมาก แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมแอบติดนิดเดียวเรื่องของสีทองนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าสีทองของตัวเนี้ยจะไม่ได้เหมือนในหนังมาก และที่สำคัญถ้าไปเทียบกับ Hot Toys Mark 7 เหมือนกัน สีทองมันดูเป็นคนละแบบกันไปหน่อย นี่ สีทองมันดูคนละแบบไปหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดใครชอบแบบนี้ก็ได้ ก็มีคนชอบแบบนี้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดใครอยากได้แบบเหมือน Hot Toys สีเหมือน Hot Toys เลย อาจจะต้องไปหาร้านในเพจกลุ่ม ZD Toys อาจจะมีคนที่เขาทำเพ้นสี เอามาเพ้นสีได้นะครับ ส่วนราคานี้อาจจะต้องไปคุยกับเขาเอานะครับ มาเริ่มจากจุดขยับอันแรกกันเลย ก็คือที่หัวนะครับ สามารถที่จะก้มเงยได้ จริงๆมันเหมือนจะมี2 step อะเนาะ อ่ะเนี่ยอันนี้เหมือน1 step แต่สามารถกดลงมาเพิ่มได้ อันนี้ก็เป็นทุก Mark นะครับ แล้วก็หันซ้าย หันขวา สบาย แต่ว่าคราวนี้ Mark นี้จะติดเรื่องของตรงหัวไหล่ บ่าไหล่ที่มันสูงขึ้น มันอาจจะทำให้หมุนได้ จริงๆมันก็หมุนได้360องศาแหละ แต่ก็ไม่รู้จะหมุนทำไม <laughs> เพราะไอรอนแมนก็คงไม่ได้หมุนหันหัวไปข้างหลังอยู่แล้วนะ แล้วก็เอียงซ้ายเอียงขวานิดหน่อย ต่อมานะครับที่แขน สามารถยกขึ้นได้แบบนี้ อันดับแรกคือก่อนที่จะยกนะครับ เราควรที่จะดึงออกมา1 step แล้วเราจะสามารถยกแขนได้ขึ้น เป็นระดับตัวอักษรตัว T เลย ส่วนอีกข้างหนึ่ง ผม เฟลมาก เพราะว่าอันนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อมาแล้ว ปรากฏว่า แขนมันไม่สามารถที่จะดึงได้ มันดึงได้แค่นิดเดียวจริงๆ เลยทำให้การกางของเขา ได้แค่นี้เอง ถือว่าเป็นตำหนิที่ผม ทำอะไรไม่ได้ ไม่กล้าที่จะดึงแรงกลัวแขนมันจะหลุด แล้วก็เคยถามบางคนบอกเอาไดร์เป่าผมอะไรเงี้ยมาช่วย ผมลองดูคร่าวๆแล้วผมก็ ไม่สามารถเอามันออกมาได้ ก็เลยปล่อยมันไป แล้วก็จุดขยับอีกจุดหนึ่ง ข้อศอกนะครับ เป็น double joint นะครับ ก็คืองอได้เยอะ ส่วนตรงหัวไหล่ของเขานะครับ จะสามารถ กระดกขึ้นกระดกลงได้ ขยับได้นะครับ และมาที่ตัว สามารถดึงขึ้น1 step ได้ เพื่อเพิ่มการขยับที่มากขึ้นนะครับ ซ้ายขวาได้มากขึ้น ส่วนขานะครับ ดึงลงมา1 step เหมือนกัน แล้วสามารถยกขึ้นได้เยอะขึ้นนะครับ สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ และก็ หัวเข่า เป็น double joint นะครับ ส่วนตรงเท้านะครับเป็น ball joint สามารถยกได้นิดหน่อยไม่มากมายเท่าไหร่ นะครับ ส่วนด้านหลังของเขานะครับ ปีกเกือบทุกตัวสามารถเปิดได้ ด้านหลังเขาก็คือตัวนี้ก็เปิดปีกได้แต่ปีกจะแตกต่างจากตัวอื่นหน่อย เปิดได้แบบนี้เห็นไหมฮะมันเลยแกะยาก <laughs> นี่สองข้างเลย ฟึบ นี่ แต่สิ่งที่หายไปคือ detail รายละเอียดใต้ปีก ไม่มีเป็นช่องไอพ่นที่เป็นรูๆแบบตัวอื่นแล้วนะ อันนี้แอบเสียดายเหมือนกันที่ อ้าวทำไมตัด detail ออกแบบนี้ น่าเสียดาย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับ ตัวนี้ ให้ดูกันชัดๆสำหรับ Arc Reactor เห็นใสๆอย่างนี้ก็คือมี detail รายละเอียดนะครับ ไม่ธรรมดานะสำหรับ ค่ายนี้ เดี๋ยวผมจะมาลองเปลี่ยนมือให้ดูนะครับ ว่าวิธีการเปลี่ยนเปลี่ยนยังไง เริ่มจาก จับแขนให้มั่นแล้วก็ดึงตรงๆ พอดึงออกมาปุ๊บ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นมือนี้ดู หาข้างใส่ให้ถูกนะ <laughs> อ่าฮะ มา แล้วก็กดลงไปตรงๆเลย เรียบร้อย เราก็จะได้เป็นมือสำหรับ ปล่อยพลังแล้ว Part Effect มาเสียบ ครบจบเท่านี้เลย เราสามารถที่จะทำเป็นมือบิน กลางบินแบบนี้ ได้เห็นไหม ตัวนี้นะครับ Iron Man Mark 7 จากค่าย ZD Toys หรือ ZD Toys นะครับ ราคาที่ผมได้มาตอนนั้นผม pre-order ไป 675 บาท อันนี้ราคาจะขึ้นลงแล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้อาจจะต้องไปลองถามแต่ละร้านดู วิธีที่จะหาแต่ละร้านหรืออะไรเงี้ย ผมแนะนำว่าให้เข้าไปดูในกลุ่มของ ZD Toys Thailand นะครับ เดี๋ยวผมแปะกลุ่มไว้ให้ ลองเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดหาตัวไหน Mark ไหนอะไรเงี้ย ไปดูกันได้ แล้ว Mark ที่ ตัวอื่นเป็นยังไงก็ไปดูได้จากช่องของผมก็ได้นะครับ ผมรีวิวไปแล้วคือ Mark 2 Mark 3 Mark 4 Mark 5 และ Mark 6 ล่าสุดก็คือ Mark 7 ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้ที่ออกมาแล้วให้ Pre-order กันไปแล้วนะครับ มี Mark 42 ด้วย แล้วก็จะมี Mark 1 อันนี้เป็น Mark ที่หลายๆคนรอคอยว่าจะทำไม่ทำตอนนี้ออกมาให้ Pre-order กันแล้วนะครับ ใครที่สนใจก็คือมีตั้งแต่ Mark 1 จนถึง Mark 7 และ Mark 42 ใครที่ชื่นชอบ Iron Man แล้วก็ ไม่ได้อยากที่จะจ่ายตังค์เท่ากับ Hot Toys อย่างนั้นผมคิดว่ามาเล่นตัวนี้ก็ดีครับ ประหยัดพื้นที่ เพราะว่าตัวของเขาอยู่ที่ความสูงของเขานะครับ อยู่ที่ประมาณ 17-18 เซนติเมตรเท่านั้นเอง ไม่ได้ตัวใหญ่อย่างที่คิด ไม่ใช่ตัวใหญ่ อย่าง Hot Toys Hot Toys ตัวหนึ่งก็ประมาณ 30 เซน 30.5 อะไรเงี้ยครับ อยู่ประมาณ 1 ไม้บรรทัดได้ครับ อันนี้ความสูงของเขาอยู่แค่ 17-18 เซนติเมตร สเกลสัดส่วนของเขาอยู่ที่ 1:10 แล้วก็สเกลสัดส่วนส่วนตัวของผมเองนะครับ ผมชอบสัดส่วนของค่ายนี้มาก เพราะว่าสัดส่วนเขาดูสมส่วนสมจริง แล้วก็งานนี้นะครับเป็นของ ZD Toys เป็นของประเทศจีนนะครับ งานค่ายบริษัทนี้ งานนี้ได้ลิขสิทธิ์แท้จากดิสนีย์ด้วย ยังไงวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ